ผมมีอาการแสบเคืองคันตาน้ำตาไหล ตาพร่ามัวมองไม่ชัด ยิ่งเวลาขับรถไปทำงานแสบตามากๆเลยครับ ทำงานไม่สะดวก เลยตัดสินใจไปซื้อดีคอนแทคกับวีโวมากินสองกล่อง อาการดีขึ้นมาก เวลาขับรถไปทำงาน มองเห็นชัดมากขึ้น และก็ไม่มีอาการแสบตา
มองชัดขึ้นค่ะ จุดดำๆที่ลอยไปลอยมาตอนนี้หายแล้วค่ะ
สาเหตุที่ตอนนั้นที่คุณหมอบอกว่ามีเลือดออกที่ตาเนี่ยเกิดจากคุณแม่เป็นเบาหวานขึ้นตา
ใช่ค่ะใช่ครั้งแรกจะแสบตาก่อน แล้วก็น้ำตาจะไหลตลอด
แสบตา อืมอืม
แล้วก็จะเป็นแบบใยแมงมุมค่ะทดลองมาหลายยี่ห้อแล้ว แต่ก็ไม่ดีขึ้น
อืม อืม
แต่พอดีมาเจอตรงเนี้ยก็เลยแบบเออขอลองอีกสักครั้งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตัดสินใจที่จะกินตัว vivo นะคะแล้วก็ D-Contact นะคะชุดแรกไปนะคะหลังจากที่กินแล้วเนี่ยคุณแม่มีอาการดีขึ้นนะคะก็เลยสั่งต่อเนื่องนะคะค่ะเปิ้ลก็อยากให้แม่ได้พูดอะไรกับคนที่กำลังดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ค่ะอืมอยากให้ลองนะคะอืมไม่ต้องลองก็ได้ตัดสินใจเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
อืมค่ะ
มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ จะให้หายแป๊บเดียวมันเป็นไปไม่ได้อืม
อ๋อค่ะแม่
ค่ะ
เป็นผลลัพธ์ของการใช้นะคะที่ทำให้คุณแม่กลับมามองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ